ไปบ่หันมาน่ะขาหาย อ๋อ
นาบาดเดียววันนี้ยามนั้นเมกะก็มาเพนาติริมนำไตจากเมืองมอนละควันเข่าเมืองภูมิจันเต็ดตนี้จะตีไข่เห็ดนำเมกวางเหียงขาดเขินเกเกเนอยังมีสัตว์ตั้งหลายแอวเตียวลอลินยังมีเมไก่ดินเสาะเจ้าวักเขดอนทรายตันก็มาไพ่ตายิ้มหันดีนี่ดูใครลูกอันเมไก่เก็บเขใดมาไว้ จิว่าภกกุสันทะเจ้าปีเก่าปฐมโอทีลูกหนึ่งไหลตามโดยนาตีนำใหญ่ ยังมีนางนอกยังมีเมเต่าใดมาไว้ปินโปชื่อว่าโกนากมนะจะบุญโลนหักไกลลูกหนึ่งไหลตามโดยดอนไซลาหัด ยังมีวงสุภาราชเจ้าเต็ดไทยต้มอาบลอยฟองหันเขาใส่กองกองแห่งโง่เก็บใดสิว่าพระกัสสปะเจ้าเต็ดไทยบุญใหญ่เลอจุมลูกหนึ่งไหลตามโดยในวงนำใหญ่ยังมีนางหนอเกี่ยวเต็ดไทยซักผ้าอาบสีสิว่านำปัญจปฏิโกตามีแห่งนางเก็บใดสิว่าพระโกตมะเจ้าเต็ดไทยสุดยอดเต็มไป ลูกหนึ่งไหลตามโดยหินทรายก็เละปูนเปิน
อ้าวก็ตั้งใจฟังแต่กันเนี่ย พี่เตสมองรับหรือ นักวิทย์เลย
นาบาดเดียววันนี้ยังมีงูเถินเท่าโตลายเก็ดทีมันหยีเขียวกับไว้เบาสะ จึงได้จีว่าพระอริยมิไตเลตุนที่เกิดเมื่อไปนาถึงเบอร์บุญเกกามาเตใดเกิดปินนากุล ตั้งกุมเขาก็เลยก็เกิดปินใจซ้ำงานงามผ่านเผียวยิงล่ำก็เหมือนเกี่ยวนุยตาเมก็มาหักบุตตาเลยรักษาใจบักขัดวันลามมือเมลักเจ้ากูมืออายุสิบหกปีบุญใจมีโดยคำขอเมเลง
ลมพัดแบบลมก็เตือ มีมีลม มีมีลม
นาบาดเดียววันนี้เมจึงว่าดูในใจเบาสิ่งกำแล้วใครไปโบสถ์ปินจีและดูเกยเมจึงมีกำหามบุตตาลูกอ่อนเมจึงว่าลูกบ่หอนเข่าป่าไม่กลางเถินดุงดีมีตึงผีพงดุงหมูจุ่มยักษ์ไหลเตียวเอวไผ่ป่าไม่และเสือป่ามาในและลูกเอ้ยที่ว่าเมตีว่าปันใด ลุกขึ้นคำขอจะใจกันว่าเมตีหามลูกไว้ก็โกบาปมาโตเขาจึงโจกันได้ปันปอนโลดอนุญาต นาบาดเดียววันดีลูกก็จกกันกากาดข้างเมเลงเข้าสู่ดุงไพ กินโหมันและกับตั้งลูกใหม่แต่ป่ากว้างก็ตินเทินดุงนามีตึงดอยสิงแก้วอาลากุตาละ ยังมีไม่นี่โคตุนลำก้อมคาตากเฟอนาปินตีหุงสาเข่าเมื่อเศร้าและจับจอดหากลอดหันตึงซ้ำหาหนออุ้งคานยามนั้นเขาก็มาโจตนากันเลยหนังตั้งมาในไรจองจงว่าไรหนอเจ้าปีน้องไผเกิดเมืองใด ยามนั้นเขาก็มาทำตุนใดว่าบ่มีเมเต มีกาดุยเมเลงปินโป ตุนโตเจ้าใจงามขึ้นใหญ่ เขาก็มาทำทีเขาคะไข่ว่าเป็นไข่กาคำยามนั้นเขาก็มาสมุติเอาตุนอยู่ริมน้ำไปเนื้อปินปีอันอยู่ไหลน้ำตั้งไต หือปิ้นน้องใจหล่าสุดยอดเต็มไป ยามนั้นเขาตั้งไหลขันหนากาคำเดเมเกิด
แต่ฟังเลยก็จะได้ก่อน มึงความเปรียบเลยตายไข่บอยมาเนาะ
นาบาดเดียววันนี้เขาก็จกกันพัดเพให้ลำลองโนบขาบวันตามีตึงหินศิลากวนเพดีดังกันไม่ก็รู้ว่าลูกขับไหวกู้มือตั้งก่อกระทำบุญเมจิงลูกเตเมืองภูมิแล้วปินกาโตผึกบินเลือดเข่าลอดเลวมาหันลูกตั้งกุมสิว่าบุญปันเนยหนออุ้งตั้งหาเตกวนเมยังแต่พอหนาลูกน้อยเตเมื่อไข่ไหลน้องและลูกเอ้ยลูกสุดตั้งไรก็เป็นลูกตุนแก้วกาคำก็ลูกหักเม
มาโค้งเลย แล้วก็ตอกปอกเชยวิ่งให้เนาะเนาะ พญาช่วยกูเดียวเอ้ยกันเลย
นาบาดเดียววันนี้ยามนั้นเขาก็จกกันพัดเพให้ลำลองโนบขาบวันตาเดี๋ยวจึงมาทำหาเกี่ยวปิดตาโปเกิดเมจึงว่าปตุภาเสือเจ้าย้ำหน่อยก็ปิ้นหนอมหาภูมิได้ลูกเอ้ยลูกสุกโจกันสั่งกระทำบุญเกี่ยวดงดีวิเศษ ยามนั้นเมกาก็มาเย็ดตินหือลูกลูนี่ปิ้นตีจำง่ายเอาตึงไม่เจิงใจเลยมาเลียวกับขาจักกิ่วกลางเพกตินแม่เจ้าบอกลูกเต่าเสแล้วทำเติมปันปนเมกาเจ้าวิ่งวันกับลีบปิกไหวขึ้นโค้งฟ้าเข้าสู่เมืองพุ่มทุ่งตุนใดปินกาเหมือนเก่า ยามนั้นหาหนอเจ้าพี่น้องจึงติดอ่างกอกระทำบุญวันวันโจกันไว้ที่ดีใสและเป็นทาสยามนั้นหาหนอเจ้าพี่น้องจึงตีได้เป็นพระสัทธาจึงตีได้เป็นพระสติตากาอนากาอรหันตาก็จึงเป็นตีแล้วไว้หน้าสู่มายาจึงว่าผติดตินกาเปิ้นสืบมายามอัน
ใจก็ไม่ไพ่วายคุณไป การใจเราเราเว้ยเดี๋ยวซื้อของการใจอ่ะ
นาบาดเดียววันนี้ปีมาฝันกำเก่าอู่เราสุดไป บุตรหนึ่งพยาปัญญาภายน้องเลี้ยวมึงไกวโคตรออกปียอดหลากุนลูนางไกวอู่ปีน้องที่เมโหโคให้กุนตีไก่บยาจุมตีไก่เปิ้นหักใดมาพร้อมติมจอดพามเป้งนางเลงกันเล่พร้อมลุงตาป่าปูอันอยู่ล้อมปางข้างเท่าหนุ่มยิงใจตึงอันศรัทธาหลายเกี่ยวใจลงและปินกูตึงนางเกี่ยวเมเก่ากับตามตึงอันลูกเลล้านหมูจุ่มปีน้องตึงอันเมเกิดห่างตานพร้อมขึ้นเลโตเมนางคาจิตใจใดป้องปาจุ่มจืนวุ่นวุ่นห่างตันแล้ววันนี้เบาแนงว่าใครเปียงใจเข่าโค้งบุญได้เมื่อเกิด
เด็กน้อยดักเตะจะได้ก็
นาบาดเดียววันนี้โกกาไม่เดือดร้อนจัดนี้เบาหายจึงมากดไม้สั่งไทยตานนำยัดให้ฝากไว้บุญเกี่ยวตังโหโจกันห่างเด่นตานจุจอดจะตีเมื่อบอกอูปีน้องคุณแทดนายจองนักกากุนป้องกันเล็ดตึงสีเสาเล้าบานอันมานั่งอยู่นี่ปิ้นหันตึงโกปะกะไดปิ้นเก้าและตึงปออาจารย์ปิ้นโตหลับเอาการเล่เหลียวอ่อนตังนำเนบไว้ฟิตบุญเมื่อไว้จัดหนาเบาหายบุญนักไว้เพียงอุบายตันจอมใจและสุดยอดกันว่าปีบอกหือนางลูจองว่าเฮาตีกว่าตั้งใด บุญนักไว้เจ็ดไข่ตันวิเศษดอนข้าวไม่ ไว้อยู่ถ้าฟังไปหือเพียวมหาราชผ่านตายเฮาเกวเจ็ดย้ายไปสอนเมื่อปิ้นห้องเหมือนดังจ่องกลางไว้ถาเด็ดฝุ่นลุ่มนางเกวปุงใจตานอ่อนใจไปเฮตะปี
เออตอนนั้นผมปิดหมูปิดเจ้าเลยวะเฮ้
นาบัดเดียววันนี้กันว่าสุดตึกหนีไปแล้วคนตีกว่าตั้งใด ว่าที่เจ็ดไข่ตันในทำเวงติบ ลิบหลุนใดมีพมกายะสังขยะเจ้าขึ้นเลตามออกทำมีนางไกวเจ็ดที่ตันอ่อนใจเลตาโลกมาปุบหลากุนลูโมอูตันพีปาตึงมาโตดีมนาเมจิกอนั่งอยู่ก่อปันน้อยไข่โยดยิบเต้าเสวายาจับยาเมื่อเสียงปินสาวตุนโตหน่อยปันคำได้ปินเบาปีเสได้ได้น้องนาวโคลาขึ้นปันปากมือไหนวันนี้มาปุบลายอดน้องเสโพคืออ่อนยอดมาปุบลายอดน้องขึ้นนี่เสโพกอดโปเร็วถึงตีนาเลมาเพียวหน่อยปันคำสองอุ้ยโปลัน
ก็สมัยเก่าไม่เลยว่ะ ให้หมาในเรือ ในเมืองพันตัวเดียวนี่
นาบัดเดียววันนี้เสว่าพี่พันอายปันหน่อยเละใด ตามใจหลาจานใจก็โตปีเบาเทงกันว่าตาวันเตงเมงเมงเลยนางที่จำอายบกหน้าโกคำที่ป้องจำใดเอาน้องโกตกขี้มองที่มาสองตาอายปอปองกอดดีน้องหลักอายใครดูเปลเสียงอานอนก็ยังมี เลว